อืม อืม
อันนี้เขาเรียกอะไรมวยถูกคู่ป่ะ ไอตัวเล็กก็ใช้ย่อยนะ ไอตัวโตก็กลัวน้องเจ็บเล่นน้องเบาๆแต่ตัวเล็กเล่นน้องไอเล่นตัวเล็กตอบโต้พี่ซะโคตรแรงเลย ฟันคมไง
ดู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 
นี่นี่ นี่
นั่น
พี่ก็ยอมนะสังเกตดูนะพี่ยอม
เอาโกรธแล้วโกรธแล้วน่ะเล่นแรงแล้ว
น่ะน่ะ น่ะ น่ะ น่ะ
ไม่ได้นะ
เล่นกันแรงเกิน
มีตัง พอใจพอแล้ว
อืม
น่ะน่ะ
โอ้
น่ะน่ะ
โอ้
น่ะ น่ะ รักกันลูกรักกัน เอาร่วมกันไป นั่นแหละจะเก็บขึ้นแล้วตอนนี้
อืม อืม
แล้ว
เขาบอกว่าเลี้ยงหมาแจ็ครัสเซลนี่บันเทิงบันเทิงจริงนะ ถ้าสมมุติว่ามีบีเกิลอีกสักตัวนี่ บันเทิงหนักคูณเท่าไหร่ไปนะ
บันไล
นี่ขนาดแจ็คกับแจ็คอย่างเดียวนะ
ต้องบันไล
นั่นนะ
เดี๋ยวล้างชาม
นั่นนะ เล่นกันแรงมากหมาพวกนี้ อ๋อ